สวัสดีครับนะวันนี้ เห็นรูป รูปพระชัดเจนเนาะชื่อวัดชัดเจนเนาะ คงไม่ต้องบอกแล้วนะแต่ผมก็ยังอยู่กับเพื่อนเช่นเคยนะอ่าจะได้ให้อรรถรสเพื่อนๆนะอ่ามีความมันหน่อยผมก็จะแบบคลึกครื้นนิดนึงนะครับไม่งั้นผมจะเหงาเหงาเศร้าๆนิดนึงเพราะว่าคนเดียวไม่ค่อยมัน นะครับ แล้วก็อาจจะข้อมูลอะไรไม่เต็มเท่าไหร่เนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ทำคนเดียวเนี่ยเพื่อนก็ guideline ไปผมก็ทำเท่าที่ผมผมจำได้เนาะอันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนกับเพื่อนคุยกันแล้วก็ของสะสมงานอดิเรกที่พวกเราที่พวกเรามีแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เป็นเนื้อหาวิชาการอะไรมากมายนะให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับรูปนี้น่าจะเป็นรูปรูปถ่ายแบบซีเปียเลยนะครับนะครับ นะครับสมัยท่านยังหนุ่มๆเลยแล้วก็ผมคิดว่าในยุคสมัยก่อนนะครับ พระ พระที่แบบหน้าตาขนาดนี้ผมถือว่าถ้าท่านเป็นฆราวาสเนี่ยท่านหล่อเหลาเอาการเลยนะครับหล่อมากเลยอ่ะผมยังว่าท่านหล่อมากเลยนะครับจะบาปหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปไปชมว่าพระหล่อ ข้างหลังก็เป็นจานอักขระเนาะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นจานด้วยลายมือนะ
อ่าเป็นเป็นการเขียนยันด้วยลายมืออ่า
อันนี้น่าเป็นจานด้วยลายมือ จานใช่ไหมเขียนลายสด เนาะ โอเค
ด้วยดินสอนะใช้ดินสอนะ
เราได้ใช้ดินสอเหรออ๋อ
อ่าใช้ดินสอเขียนนะ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้หมึกใช้อะไรปั๊มนะ
อืม สวยงามมากเนาะวันนี้ก็ให้เป็นให้เป็นรูปถ่ายสวยๆ
เพราะว่าความที่แบบว่า
เออ
หนึ่งมันรูปถ่ายมันมีน้อย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราจะไม่ค่อยได้เจอได้เห็นกันสักเท่าไหร่
เพราะอื
เพราะว่า
ม
จะตัดออกไป
อืมเพราะพวกเราก็เก็บสะสมเนาะแม้แต่แม้แต่รูปถ่ายเนาะ
อ่า
อย่างหลวงปู่ท่งหลวงปู่ทวดหรืออะไรพวกนี้เยอะแยะเราเก็บรูปถ่ายแม้แต่รูปถ่ายที่แบบไม่ได้ปลุกเสกอะไรเรายังบูชาไว้ที่หิ้งพระเราเลยเนาะ
มีมีมี อ่าใช่
เพราะว่าเราถือว่าเราศรัทธาแล้วถ้าจิตเราถึงเนี่ยก็ถือว่าจบ
เพราะว่าถือว่าเป็นเป็นพระอริยสงฆ์อ่ะ
อืมเอาเป็นอริยสงฆ์ อ๋อท่านนี้ก็ท่านก็เป็นพระที่วัตถุมงคลท่านดังดังเยอะนะเพราะเราเคยทำคลิปของท่านในเรื่องของ
อ่า
พระอะไรนะตอนนั้นท่าน
ไอ้นี่ไงพระปัจเจกไงพระปัจเจกอ่าพิมพ์มาทับสัตว์
พระปัจเจกเนาะ เออ เออพิมพ์ประทับสัตว์เราเคยเราเคยทำคลิปไปแล้ว
อ่า
นะครับท่านก็จะมีพระพระพิมพ์ปัจเจกเนี่ยที่โด่งดังมากประทับสัตว์ประมาณหกชนิดเนาะ
อ่าใช่มีคิง
ที่ว่าดังมากมาย
มี ไก่มีนกมีเม่นมีปลามีหนุมานมีครุฑอ่า
มีครุฑ อ๋ออะไรพวกเนี้ยอ๋อนั่นแหละก็ของท่านจะชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับท่านท่านนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเกริ่นเกริ่นประวัติท่านสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเผื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเรานะครับเราก็จะบอกประวัติพระคร่าวๆนะครับแล้วก็ที่มาที่ไปของพระนะครับโดยสังเขปเนาะเท่าที่พวกเราจะมีความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เป็นวิชาการมากเนาะท่านก็เป็นลูกศิษย์ของใครนะที่ที่หลวงพ่อเลยนะหลวง
อ่า อ๋อหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
หลวงพ่อเนียมวัดน้อยใช่ไหมที่ที่สุพรรณใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าท่านจะไปเรียนไอ้นี่วิปัสสนากรรมฐานอะไรเนี่ย
ใช่ไหมเออ อ๋อใช่ใช่แล้วเห็นตอนนั้นที่เราทำกันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับว่า ท่านเป็นศิษย์ที่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อโหน่งวัดวัดคลองมาดันรู้ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหลวงพ่อเนียมท่านเคยบอกว่าถ้า
ที่
ท่านมรณภาพไปแล้วท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยก็คือให้ไปถามโหน่งเขานะ
อ๋อไปถามท่านโหน่งนะเอออันเนี้ยเป็นเป็นสโลแกนที่แบบเหมือนกับบันทึกเอาไว้เลยนะคำพูดเนี้ยนะ
อ่า อืม ใช่
เป็นคำพูดที่แบบเอ่อหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเนี่ยได้ได้ได้พูดเอาไว้กับหลวงพ่อปานนะครับ
ว่าถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็คือให้ไปปรึกษามีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อโหน่ง
อืม อ๋อน่ะเนาะ
แล้วซึ่งหลวงพ่อโหน่งนี้ท่านก็เป็นพระสายปฏิบัติกรรมฐานที่แบบว่าเก่งมาก
เออ
มีลูกศิษย์ลูกหาอีกหลายองค์ที่เป็นเกจิดังๆที่เรารู้จักอะ
อืม เออ
อย่างหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงปู่โต๊ะ
เป็นลูกศิษย์ท่านเหรอโอ
เออหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพ
้ อืม
ี
อืม
อ่ามี หลายองค์
โอ้
ที่พอจะนึกออกก็มีสองรูปเนี่ยที่ดังๆในยุคเรา
เอ๊ะ แล้วแล้วผมที่นึกออกอีกองค์หนึ่งก็คือเนี่ยเพราะว่าผมผมเคยทำคลิปหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบเคยทำอ่ะหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบเขาเป็นอาจารย์ของท่านนะ
อืม อ่า
หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบเพราะว่าเคยมีคนที่แถวบางประกอบเนี่ยไปกราบท่านไปไหว้ท่านไปขอวัตถุมงคลที่ว่าท่านเอาใส่ไว้ในในที่เพื่อนบอกกันแล้วเอาใส่ไว้ในไหใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
ให้ไปหยิบเองแล้วท่านก็ถามว่าเอ้ยโยมมาจากไหนเขาบอกมาจากบางประกอบก็หลวงพ่อหลวงพ่อปานเลยบอกว่าอ้าวแล้วที่บางประกอบอ่ะมีพระที่แบบว่าเก มีพระอริยะที่ดีที่แบบดีมากที่เก่งมากเลยอ่ะใช่ไหมครับเป็นอาจารย์ของอาตมาเองอ่ะหลวงพ่อพิงค์อ่ะทำไมไม่ไปหาที่นั่นเขาบอกไม่ต้องเอาของอาตมาไปหรอกไปเอาที่นั่นเพราะหลวงพ่อพิงค์บางประกอบนี่ดังมากนะโอ
เก่งอ่า เออ <laughs> อ่าเพราะว่าหลวงพ่อพิงก็เป็นอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วยอืม
้ ใช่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 นั่นแหละครับเออแล้วก็เป็นอาจารย์หลวงพ่อปานเพราะหลวงพ่อปานเอ่ยปากเองวันนั้นน่ะที่ที่กุฏของท่านนะครับ
อืม อืม
กับคนที่บางประกอบนะฮะบอกว่าไม่ต้องเอาของอาตมาไปหรอกของดีอยู่ใกล้ๆไม่ไม่ไปเอานั่นแหละเออใช่ผมจำได้เพราะพอพอทำคลิปเยอะๆเราก็จะจะจะแบบจะพอรับทราบไปเรื่อยๆเอ๊ะแล้วหลวงพ่อปานนี่เขามีหลวงพ่อปานนี่ท่านมีศิษย์ที่ที่โด่งดังในยุคนี้ในยุคในยุคต่อมาก็มี หลวงพ่ออะไรนะ
อ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่าที่แบบว่าโดดเด่นเลยนะ
อ๋อ เออใช่
อ่านี่จะเป็นที่ว่าอยู่ในสายท่านที่ว่าจะด้าน
ดังมากนะตอนหลังนะโอ้โหดังดังมากเมื่อ
อ่า ก็ ก็รอเก้าเราก็ปรึกษาธรรมกับท่านบ่อยนะ
เออเห็นบอกว่าสมัยก่อนจริงๆเขามีฤาษีลิงขาวลิงดำแล้วก็แล้วก็ลิงเอาลิงเล็กใช่ไหม
เออ อ่าลิงเล็ก อ่ามีสามเขาจะเรียกสามลิง
เออ แล้วก็สององค์ไม่รู้ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกับลิงขาวหายไปเลยในป่าหรือเปล่า
อ่าก็เขาว่าว่าอย่างหลวงพ่อปานเนี่ยบอกว่าอย่างลิงเล็กเนี่ยก็คือต้องอยู่ป่าอย่างเดียว
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
อ่าก็จะไม่ค่อยมีใคร
เออ
เห็น หลวงพ่อฤาษีลิงเด็บเออลิงเล็ก
อืมลิงเล็กอ๋อ
อ่า แต่ว่าลิงขาวเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะเป็นหลวงพ่อช่อนะ
อ๋อ
อ่าหลวงพ่อช่อ
อันนี้เท่าที่เราจำได้นะผิดพลาดยังไงก็เพื่อนๆก็ลองลองข้อมูลดูเพิ่มเติมนะอันนี้ที่เราจำจำได้ไม่แน่ใจเนาะแต่คิดว่าจำได้น่าเป็นหลวงพ่อช่อเนาะ
ถ้าอยู่อ่า อ่าหลวงพ่อช่อลิงขาวเนี่ย
นะครับ เออหลวงพ่อช่อแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ตอนหลังก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังมากเนาะแล้วก็ทำให้ยันของหลวงพ่อปานชื่อยันอะไรนะ
อ่ายันเกาะเพชร
ยันเกาะเพชรเนี่ยดังมากเลยนะคนมาเออ
อ่า เพราะว่า ยันยันกรอบเพชรนี่เขามีวิธีการที่แบบว่าเขียนยันบนลงกระดานแล้วก็เป่ายันให้ลูกศิษย์นะให้ลูกศิษย์ไปอยู่หลังกระหลังกระดานดำอ่ะสมัยที่ว่า
ใช่ ใช่
หลวงพ่อปานยังอยู่อ่ะ คือแบบว่าถ้ามีพิธีเป่ายันเกาะเพชรเนี่ยก็คือที่เรือนแพ ตรงข้างวัดเนี่ยจะเต็มไปด้วยพวกเรือนแพมาจอดกันรอเป่ายันกัน
แล้วก็มีมีหลายๆคนก็บางคนก็ไปสักเป็นยันเกาะเพชรเลยก็มีเนาะแล้วก็วัดที่เป็นสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย
อ่า
อ่านะครับก็จะสวดยันเกาะเพชรเป็นหลัก
อ่า
บางทีสวดต่อเนื่องกันแบบตั้งแต่เวลามีงานใหญ่ๆหรือมีแบบพระราชกุศลอะไรเนี่ยท่านจะสวดกันทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องกันโดยไม่หยุดเป็นแบบร้อยแปดจบพันก็จบหรือหรือสวดอะไรเงี้ยจนตลอดต่อเนื่องพิธีเลยนะ
อืม อ่า
อย่างวัดหนึ่งที่ผมรู้จักแน่ๆนะกับเจ้าอาวาสนะก็คือวัดวัดวีระโชติอ่ะแถวแถวหลวงแพ่งอะครับ ชื่อเป็นชื่อเป็นชื่อหลวงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยเนาะ
อืม
ท่านชื่อวีระอะไรสักอย่างนะเป็นวัดวีระโชติอ่ะ
พระมหาวีระ
เออนั่นนะครับชื่อวัดวีระโชติที่อยู่ที่ที่แถวหลวงแพ่งนะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ถือว่าเป็นศิษย์หลานของหลวงพ่อปานเนี่ย วัดท่านก็ตอนนี้ก็สวยงามมากแล้วก็เน้นเรื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็เน้นเรื่องยันเกาะเพชรอันนี้ก็ใครมีเวลาก็ไปเยี่ยมชมที่ที่วัด วัดวีระโชติได้นะครับอยู่แถวหลวงแพ่งนู่นนะครับ ผมเคยไปมาแล้วสวยงามมากเพราะว่าเพราะว่าพระอาจารย์เจ้าวาดที่นั่นน่ะก็ ก็สมัยก่อนตอนที่ท่านยังไม่ได้บวชอ่ะก็เคยเรียนมาจากโรงเรียนเดียวกันนะครับ นะครับเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันมาโรงเรียนคาทอลิกอยู่แถวแถวหัวตะเข้ครับ นะครับตอนนี้ท่านก็เป็นเจ้าวาดอยู่อยู่ที่นั่นละ นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเจ้าวาดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะวันนี้ผมเอาแค่ เอารูปเหมือนท่านมาให้ดูนะครับเป็นรูปเหมือนที่สวยงามมากนะครับเป็นแบบซีเปียนะครับ
อืม
นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมก็นะครับ ยังไงก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเรานะครับหรือคอมเมนต์ติชมมานะครับเราตอบทุกทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมกับเพื่อนไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับดูว่าเราจะเป็นพระรูปไหนวัตถุมงคลแบบไหนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ